ว่ารถของเราต่างจากรถเตี้ยแต่งซิ่งปกตินะ เป็นรถแต่งซิ่งแบบไฮโซ แล้วก็ ดูแลแบบทั้งครอบครัวเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งยังมีไลฟ์สไตล์ที่เป็นการแต่งซิ่งของตัวเอง สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็น พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
วันนี้เราภูมิใจจะนำเสนอมากเลยกับตัวนี้นะคะ Triton นะคะ Double Cab นะคะ ตัว GLX นะคะ
อ่านะครับเป็นเจียวเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวเตี้ยของเราราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทกับสีเทากราไฟต์แบบนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ graphite grey สวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ แล้วก็ที่บอกว่าพิเศษกว่าใครนะคะ
อ่า
เพราะว่าคันนี้เนี่ยเราได้ยกระดับนะคะ รถแต่งซิ่งอ่ะเท่ๆ แบบนี้ มาเป็นเหมือนรถครอบครัวด้วยนะคะ ทั้งสวยทั้งยังมีไลฟ์สไตล์ที่เป็นการแต่งซิ่งของตัวเองด้วย แต่ว่าเน้นการใช้งานแบบครอบครัวครบวงจรเลยค่ะ
อ่านะครับก็ดูให้แต่งให้ดูหรูหราขึ้นอีกหน่อยนึงเลยนะครับนี่ค่าใช้เงินออกรถอยู่ที่
อันนี้ลูกค้าเนี่ยค้าขายนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็จะผ่อนประมาณเดือนละ แปดพัน เจ็ดปีค่ะ
โอ้ ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วอย่างที่บอกนะครับแต่งกันแบบจัดเต็มกันให้แบบนี้เลยด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะ สวยแบบ full option นะคะ เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะ โลโก้จี๊ดๆแบบนี้เลยนะคะ กับ Triton Sport สีแดงเลยค่ะ
สีแดงนะครับให้มันตัดขึ้นมากับตัวสีเข้มๆแบบนี้นะครับดูเด่นมากนะครับ
ใช่
และแน่นอนโอ้โหไปเข้ากับตัวสเกิร์ตด้วยนะชุดแต่งชิ้นแรกของเราคือกระจังตัวนี้ของ S Sporty นะครับ เป็นตัดดำแดงมาให้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะดูสปอร์ตดูสวยงามมาก รวมถึงตัวนี้เลยนะคะ กับตัวครอบโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นตัวดำเงาแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหมีครอบมาให้ตัวนี้เลยแล้วก็ชิ้นล่างชิ้นใหญ่ๆนี่เลยก็คือสเกิร์ตหน้าครับของ S Sporty นะครับมาเป็นสามสีกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มีทั้งดำด้านนะครับตัดด้วยสีเทากราไฟต์แล้วก็ตัดด้วยสีแดงขีดนิดนึงด้วยโอ้โห
ค่ะ ก็ดูแบบโหหน้าเต็มสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นแบบล่าสุดของ S Sporty เลยนะคะ
อ่า
ยาวมาถึงด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ ก็คือแบบโหสวยงามทั้งแบบดำแดงอย่างที่บอกนะคะ รักษาคอนเซปต์เดิมเลย
ใช่เลยนะครับแล้วก็ยังมีครอบไฟเลี้ยวด้วยนะครับที่กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำมีตัดเส้นสีแดงนิดๆให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงตัวนี้เลยค่ะ ครอบตัวเสาอากาศนะคะ ก็จะเป็นดำตัดแดงนะคะ
อ่ามีเส้นสีแดงคู่ออกมานะครับนี่เท่จัดๆนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือตัว เคปล่าเสากลางสี่บานให้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ก็คือเพิ่มความหรูหราเลยดูพรีเมียมมากๆ ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็จะมีทั้งแคปหลังคานะคะ ก็จะเหมือนเป็นสปอยเลอร์ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็มีตัว roll bar นะคะ เตี้ยที่ยาวตลอดอ่าแนวกระบะ พร้อมกระบะ liner แท้มิตซูเลยค่ะ
อ่าก็ติดกันให้แบบดูดีไปเลยนะครับและด้านหลังแน่นอนนะครับก็ต้องมีสเกิร์ตด้านท้ายนะครับที่ติดเป็นสามชิ้นประกบเข้ารูปนะครับพร้อมเขี้ยวบั้งด้านท้ายแบบสวยจัดๆกันไปเลยนะครับ
ค่ะ อืม ทำให้ดูสปอร์ตนะคะ ก็ยังแบบเป็นสไตล์ความซิ่งที่แบบโหดูเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเองนะ
อ่าแล้วยังไม่จบนะครับเพราะมีแต่งด้วยสติกเกอร์ของ S Sporty กันไปด้วยนะคันนี้
ใช่ สำหรับคันนี้ลูกค้าก็รับทุกชิ้นเลยนะ ตั้งแต่ตัวใต้กระจกข้างนะคะ ด้านตัวกลางรถที่เป็นอันใหญ่สุดแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็รับแบบนี้สวยๆได้เลยจะติดหรือจะไม่ติดก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ
อ่าคันนี้เลือกแบบเอาไปจัดเต็มกันไปเลยนะครับนี่ S Sporty ก็จัดให้เต็มทุกชิ้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ความหล่อนะ เพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวแม็กนะคะ ปกติตัวรถเดิมอะค่ะจะเป็นแม็กสิบหกนะคะ
อ่า
ที่มาจากโรงงาน เราก็เปลี่ยนเป็นแม็กสิบแปด
นี่
คอนเซปต์ลูกค้าอยากได้เป็นออกแนวดำแดงนะคะ เน้นเป็นแบบแนวใบพัดเนาะ แต่เนี้ยเราก็ยกระดับความไฮโซขึ้นมา มันจะค่อนข้างมี
อ่า
detail ลูกเล่นมากกว่าใบพัดแดงทั่วไปด้วยนะคะ
ใช่เลยนะครับตัวนี้มาเป็นของ Emotion R นะครับโอ้โห สีแดงเส้นเล็กๆตามขอบนะครับพร้อมก้านเป็น่ซี่ๆเล็กๆด้วยโอ้โหสวยจริงๆ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่จบเพราะเราเสริมความขับขี่ให้นุ่มนวลมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเน้นคอนเซปต์ที่ดูไฮโซ แล้วก็เน้นการใช้งานแบบครอบครัว เราก็จะเน้นเป็นยางใหญ่นะคะ สองห้าห้า เนี่ยทำให้ในการขับขี่เนี่ยนุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดีนะคะ
อ่าไซส์ขนาดก็คือ สองห้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้นะครับจัดให้ทั้งสี่ล้อกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็อัปเกรดให้เลยนะ
อ่า
นอกจากนี้ก็ยังมีติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ แล้วก็มีฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนให้ด้วยค่ะ
อ่ากันศาสตร์ข้างสี่บานจัดให้ครบนะครับนี่มาเข้าชุดให้ครบหมดเลยนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้เฉพาะภายนอกนะครับยังไม่จบเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแค่ภายนอกอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้ว ใช
จัด่ภายในเข้าไปด้วยเลยนะครับคันนี้
การเพิ่มรถให้ดูไฮโซมากขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนภายในจากเบาะผ้าเดิมๆให้เป็นเบาะหนังเพื่อความเรียบหรูดูดีแล้วก็ดูแลรักษาใช้งานง่ายนะคะ
โอ้โห อ่านะครับคันนี้จากเดิมที่เบาะผ้าเนาะเบาะหนังเราก็เปลี่ยนให้เลยนะครับให้ลูกค้าเลือกสีด้วยซึ่งอันนี้ก็จะมาเป็นสีดำแบบดูดีดูพรีเมียมเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะรวมถึงตะเข็บด้านข้างลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเข้าเซตไปเลยนะคะ ก็จะดูแบบข้างในก็จะเป็นแบบ all black เลยสวยงามหรูหรามากๆ
อ่า แล้วอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่งานหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าก็คือความบันเทิงของรถเรานี่เองนะครับ
ใช่ อย่างที่บอกคอนเซปต์ของเราเป็นรถรถซิ่งไฮโซนะคะ เป็นแบบครอบครัวนะคะ เราก็เพิ่มเปลี่ยนจอหน้าเป็นจอ Android นะคะ ก็สามารถเล่นความบันเทิงได้ครบครันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยลูกค้าก็มีแบบครอบครัวมีเด็กเล็กด้วยนะคะ
อ่านะครับ
เพลิดเพลินในการเดินทางเลยค่ะ
โอ้โหใช้งานสะดวกสบายสุดๆนะครับเป็นจอ Android แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับการที่มีจอแบบนี้เราได้ติดกล้องบันทึกหน้ารถและมีบันกล้องมองหลังให้ด้วยเลยนะครับ
ใช่ กล้องบันทึกหน้ารถเนี่ยเราก็มีฟังก์ชันที่เปิดดูในจอภาพได้เลย แถมมี memory ด้วยสามารถแบบดึงข้อมูลไปใช้ต่อได้นะคะ
อ่า
รวมถึงกล้องมองหลังเนาะเวลาใส่เกียร์เข้าเกียร์ถอยหลังก็ขึ้นที่จอให้เลย ทั้งสะดวกปลอดภัยความบันเทิงครบครันเห็นไหมคะว่ารถของเราต่างจากรถเตี้ยแต่งซิ่งปกตินะ เป็นรถแต่งซิ่งแบบไฮโซ แล้วก็ ดูแลแบบทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ่านะครับก็เป็นแนวรถครอบครัวขึ้นไปเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับก็แน่นอนอย่างที่บอกก็แต่งครบแบบนี้ใช้เงินจบที่
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะ
แล้วก็ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าโหชิวๆอะครับคันนี้
ใช่ คุ้มค่ามากๆ
นะครับ
แล้วก็สำหรับคันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับรถที่โชว์รูมแล้วเนาะ
อ่า
ยังไงเราก็มีตุ๊กตานะคะ รอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่ในรถแล้วค่ะ
อ่าน้องหมาสุดน่ารักนะครับวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ